นี่เป็นทาวน์โฮมพรีเมียม สาม ชั้น ในเขตแจ้งวัฒนะที่ราคาเพียง ห้า ล้านกว่าบาท แต่ให้อะไรหลายอย่างมากกว่าบ้านเดี่ยว ไปชมกันครับ สวัสดีครับ ผมเอิร์ธจิรัตน์จาก iUrban วันนี้เราจะพาไปชม urbanio นะครับที่เป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น ในเขตแจ้งวัฒนะ เราจะเดินชมกันตั้งแต่หน้าประตูเลยตามมาครับ สำหรับโซนชั้นล่างเขาก็ทำเป็น Open Space นะครับเหมือนกับบ้านเดี่ยว ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นห้องนั่งเล่น สามารถจะเป็นที่ทางรับแขกนั่งเล่นแล้วก็ดูทีวีได้ด้วย มีการตกแต่งให้แบบดู Luxury ขึ้นมานะฮะโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนทานอาหารนะครับสี่ที่นั่งก็สามารถจะวางโต๊ะทานอาหารได้เก้าอี้ได้ แล้วก็ยังมีพื้นที่ space เหลือๆเลย แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือว่าช่องแสงธรรมชาติอย่างเงี้ยจะทำให้บ้านที่เป็นทาวน์โฮมรู้สึกโปร่งมากขึ้น แต่ว่าตรงนี้เด็ดตรงนี้เขาทำเป็นครัวนะครับ ต่อกับส่วนทานอาหารนะครับเขามีอย่างนี้มาให้เลยนะครับ เป็นครัว built-in ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่ยูนิตทุกๆยูนิตก็จะเป็นส่วนพวกนี้มาด้วย แล้วก็ top ครัวตรงนี้ก็จะเป็น top ครัวที่เป็นเหมือนหินอ่อน แล้วก็สามารถจัดการน้ำจัดการความชื้นได้ดี สามารถทำอาหารได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลอะ ในส่วนของอุปกรณ์จัดเก็บนะครับเขาก็มีของแถมซ่อนอยู่นะครับ คือในนี้เนี่ยจะมีส่วนที่ใช้จัดเก็บของนะครับ เป็นเทคโนโลยีของยี่ห้อ Lixil ก็คือเป็นบริษัทแม่จาก American Standard ที่มาจากญี่ปุ่น เขาสามารถที่จะให้เราเก็บของชั้นบนนะครับ เอาขึ้นเอาลงได้โดยง่าย โดยที่เราสามารถจะเลื่อนลงมาแบบนี้นะฮะ ปึ๊บล็อก นี่เราก็จะสามารถหยิบไวน์ในชั้นบนได้โดยที่ไม่ต้องใช้บันได ห้องเก็บของใน space ด้านบนเนี่ยก็จะใช้เป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับเต็มประสิทธิภาพ พอเมื่อใช้เสร็จแล้วปุ๊บก็เพียงดันขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้แรงสักเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่ามันมีกลไกในการดันขึ้นดันลง ช่วยผ่อนน้ำหนัก ส่วนบานนี้ก็เป็นบานที่แบบกดเข้าไปแล้วก็เป็นเครื่องดูดควันนะครับ ที่จะสามารถระบายอากาศในการทำครัวตรงนี้ออกไปข้างนอกได้ของไดก้าเขาก็แถมมาให้ด้วย ตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนที่ล้างจาน ทำอาหารเตรียมอะไรก็ตาม เขามีให้ช่องแสงมาด้วยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้เป็นรับแสงธรรมชาติ แล้วก็ยังจะสามารถให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกด้วย ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยก็จะให้สุขภัณฑ์ที่เป็น American Standard ที่เป็นสุขภัณฑ์แบบหน้าบานกว้าง ตัวส่วนฝักบัวต่างๆนะครับก๊อกก็เป็นโครเมียมที่ออกมาสวย ก็เป็นของ American Standard หมดทั้งเซตเลยนะครับ รวมถึงตรงอ่างล้างมือนี่ด้วยนะครับ ที่เป็น American Standard เป็นแบบอ่างแขวนลอย แล้วก็มีโซนการแยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยการทำพื้นสองระดับนะครับทำให้น้ำที่เราตรงส่วนของอาบน้ำเนี่ยไม่ไหล มาจนในโซนแห้งนะครับ ตรงนี้นะครับยังมีพัดลมดูดอากาศสำหรับระบายอากาศด้วยนะครับ ก็เลือกยี่ห้อที่เป็นยี่ห้อดีมาของ Panasonic นะครับ Panasonic จริงๆก็เป็นยี่ห้อที่ในญี่ปุ่นค่อนข้างได้รับความนิยมมากนะครับ ในส่วนของประตูเลื่อนหน้าบ้าน เขาให้เทคโนโลยีมาค่อนข้างดี นอกจากบานจับและระบบล็อกที่เป็น double door lock แล้วนะครับ ก็คือมีระบบล็อกที่เป็นตัวอนาล็อกตัวหนึ่งนะครับ และด้านบนเนี่ยก็เป็นระบบล็อกแบบดิจิตอล อันนี้ค่อนข้างสะดวกมากเลย เพราะถ้าเกิดว่าเราออกไปข้างนอก แล้วเราไม่อยากพกกุญแจไปด้วย เราก็สามารถจะล็อกเฉพาะตัวข้างบนอย่างเดียว แล้วก็จำรหัส เวลาจะเข้าออกก็ใช้รหัสอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็ทำออกมาแน่นหนานะครับ เป็นแบบวัสดุที่คุณภาพสูงมากๆสำหรับประตูบานเลื่อนแบบอลูมิเนียมแบบนี้นะฮะ ในส่วนของหลังบ้านก็ มีพื้นที่ที่ให้ใช้งานค่อนข้างเยอะมาก ตรงนี้สามารถจะทำเป็นปลูกเป็นต้นไม้ หรือจะทำเป็นที่นั่งสวนหย่อมหลังบ้านก็ได้ อย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาตกแต่งให้เป็นการทำบาร์บีคิวนะครับ แล้วก็การใช้พื้นที่เต็มรูปแบบตรงนี้เป็นลานซักล้าง สามารถที่จะฉีดน้ำล้างทำความสะอาดได้เลย หรือจะตั้งเครื่องซักผ้าก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะมีเห็นอยู่ว่ามีตัวของช่องต่อน้ำทิ้งนะครับ ที่จะสามารถวางเครื่องซักผ้าแล้วก็สามารถทำงานต่อได้เลยทันที มีการเตรียมจุดของปลั๊กไฟเอาไว้ให้กับข้างนอกด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนข้างบ้านของบ้านมุมนะครับ ผมจะพาเดินชมเลยว่า บรรยากาศมันโปร่งนะครับ อันนี้เหมือนบ้านเดี่ยวเลยในขณะที่คุณได้บ้านระดับสามชั้นแถมโซน มันยังเป็นโซนที่เป็นโซนในตัวเมืองด้วยนะครับ แจ้งวัฒนะเนี่ยอยู่แถวหลัง it square เลยนะครับ โซนตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเดินเล่นได้เลย แล้วก็จะปลูกต้นไม้ต่างๆ จะทำอะไรก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นชานที่สามารถจะเชื่อมต่อกับโซนที่เป็นโต๊ะอาหารนะครับ เข้าออกได้นะครับ แล้วเขาก็มีทำเป็นพื้นกระเบื้องให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นกระเบื้องที่ค่อนข้างจะเก็บธีมเดียวกับการออกแบบบ้านนะครับ โซนตรงนี้นะครับก็เป็นบันไดขึ้นสู่ชั้นสองนะครับ เราจะเห็นว่าสเต็ปบันไดเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีช่องแสงที่ใหญ่มาก อันนี้คือส่วนของหลังบ้าน ส่วนของหลังบ้านเนี่ยมีระเบียงแล้วก็ ผนังที่เป็นกระจกเต็มผนัง สามารถที่จะเปิดมูลี่แล้วก็ให้แสงเข้ามาทำให้ส่วนกลางของบ้านเนี่ยสว่างด้วยแสงธรรมชาติได้ด้วย คราวนี้ก็เป็นโซนของทางด้านหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็มีผนังกระจกเต็มผนังเหมือนกัน ซึ่งให้แสงสว่างกับตรงทั้งกลางบ้านทั้งโซนสว่างไปจนถึงชั้นสองชั้นสามเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นระเบียงหน้าบ้านที่ค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็สามารถจะดูวิวทิวทัศน์ได้แบบเต็มรูปแบบ อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นระเบียงบ้านของห้องนอน master นะครับ แต่เป็นระเบียงหน้าบ้านที่ทุกๆคนสามารถจะเข้าถึงได้อยู่ในบริเวณชั้นสอง จะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยก็ เป็นบรรยากาศอากาศที่ยังสดชื่นอยู่นะครับ ในโซนของแจ้งวัฒนะ คราวนี้เราจะพาไปชมห้องนอนห้อง master กัน ซึ่งห้องนอน master เนี่ยก็อยู่บนชั้นสองนะครับ เป็นชั้นสองที่มีขนาดยาวตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านเลย เรามาดูกันครับอยู่ในห้องนี้ ตรงนี้นะครับเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอน master bedroom ของบ้าน Urbanio ซึ่งจะมีขนาดของห้องนอนที่กว้างมาก ตั้งแต่หน้าบ้านเลยไปจนถึงหลังบ้านเลย เตียง king size ขนาดใหญ่ได้เต็มๆ โดยที่ยังเหลือพื้นที่ข้างเตียงเหลือช่องแสงสว่าง ตรงส่วนนี้ก็เป็นกระจกที่เป็นแสงสว่าง ให้แสงธรรมชาติเข้ามาถึงโซนของเตียงของโซน Master Bedroom สามารถจะเปิดได้นะครับ เป็นแบบดันบานขึ้นแบบนี้ ให้อากาศหมุนเวียนถ่ายเทนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าปิดเข้ามาเนี่ยก็ยังสามารถจะได้แสงอยู่ ถ้าเกิดว่าอยากได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ปิดม่านได้เลย ในบ้านของทุกๆหลังเนี่ยเขาจะมีจุดที่เป็นปลั๊กไฟนะครับคอยอยู่ที่กำแพงตรงนี้ด้วย แล้วก็เป็นส่วนของเสาอากาศสัญญาณ ในบ้านเนี่ยติดปลั๊กไฟหลายจุดมาก จะเห็นว่ามีการใส่ใจในการให้จุดปลั๊กไฟ แล้วก็จุดแสงสว่างค่อนข้างเยอะมาก ตรงนี้กว้างพอที่จะทำเป็นโซนแต่งหน้าโต๊ะแต่งหน้าได้เลย อีกครึ่งห้องของ Master Bedroom ยังเป็น Walk-in Closet ได้อีกด้วย เชื่อมต่อกันทันทีนะครับกับห้องน้ำส่วนตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำของห้อง Master Bedroom คือเป็นห้องน้ำของชั้นสองนะครับที่จะสามารถเข้าออกได้ทางห้องนอนอย่างเดียวเท่านั้น และห้องนี้จะเป็นห้องน้ำที่หรูที่สุดในบ้าน Urbanio นะครับ เพราะว่ามีสุขภัณฑ์ American Standard ที่เป็นตัวอัตโนมัติตัวนี้นะครับ มีรีโมท มีสุขภัณฑ์ต่างๆ เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ที่เป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกรวมถึงตรงอ่างล้างหน้า แล้วก็ชุดฝักบัวการอาบน้ำต่างๆ ในห้องนี้จะมีการตกแต่งแล้วก็ใช้กระจกกั้นที่เป็นกระจก safety แล้วก็บานประตูของยี่ห้อ วี อาร์ เอช นะครับสำหรับเทคโนโลยีที่เป็นพวกสุขภัณฑ์ที่เป็นสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ติดตั้งทีหลังคือเรื่องของปลั๊กไฟนะครับการติดปลั๊กไฟในห้องน้ำให้สวยงามถ้าไม่เตรียมไว้ก่อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ตรงนี้นะครับเขาเตรียมปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นส่วนที่ให้รายละเอียดได้ดี นอกจากจะมีที่ระบายน้ำในโซนอาบน้ำตรงนี้ในโซนแห้งก็มีช่องระบายน้ำเพิ่มมาอีกช่องหนึ่งนะครับ หลังจากโซนของ Walk-in Closet ในโซนห้อง Master Bedroom นะครับ มันยังมีแง่งของห้องอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ Space ที่สามารถจะใช้ทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือสำหรับบ้านตัวอย่างนี้ เราเป็นห้องนอนเล็กๆเตียงเล็กๆนะครับ ของน้องเบบีที่อาจจะเพิ่งเกิด ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแยกโซนกับคุณพ่อคุณแม่ได้ทำให้ไม่ต้องตื่นทุกครั้งที่ลูกร้อง เรามองจากตรงนี้เราเห็นสระว่ายน้ำด้วย แบบว่าวิวของบ้านตัวอย่างหลังเนี้ย แถวเนี้ยน่าจะเป็นแถวที่ราคาสูงสุดเพราะวิวดีสุดเห็นส่วนกลางด้วย เราจะเห็นว่าเขาซ่อนตู้ไฟไว้ค่อนข้างจะมิดชิดมาก ถ้าเกิดเราไม่ขึ้นบันไดเราแทบจะไม่เห็นตู้ไฟเลย ตรงชานพักบันไดของชั้นสามนะครับ ก็เป็นชานพักบันไดแบบสี่เหลี่ยมเต็มตรงนี้นะครับทำให้มันสามารถจะขึ้นลงได้โดยรู้สึกปลอดภัยมากกว่าเดิม อันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับ ชั้นสามนะครับ ห้องน้ำในส่วนชั้นสามเนี่ยก็เป็นเรียบง่ายกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่ามีขนาดค่อนข้างกว้างนะครับ มีสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างหน้า มีทุกๆอย่างครบเหมือนเดิม แล้วมีการเล่นระดับด้วยนะครับ ที่ตรงนี้สามารถจะติดกระจกที่หลังได้นะครับ ระดับของส่วนที่เปียกเนี่ยก็มีระดับต่ำกว่าส่วนโซนแห้งนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่าการให้พื้นที่ด้านหน้าของขานะครับ เวลานั่งสุขภัณฑ์แล้วถ้าเกิดด้านหน้าชิดเกินไปวางตำแหน่งสุขภัณฑ์ไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้ เรียกว่าอยู่บ้านแบบไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ออกแบบมาได้ดี เรากำลังจะพาไปดูห้องนอนของชั้นสามนะครับ ชั้นสามเนี่ยมีสองห้องนอนนะครับ แต่ว่าหนึ่งห้องนอนถูกแต่งเป็นห้องนั่งเล่น อีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องนอนคือห้องนี้ผมจะพาไปชมกัน หลังจากที่ลงเตียงขนาดใหญ่ไปแล้วเนี่ยพื้นที่ข้างเตียงของห้องนอนเล็กเนี่ยบนชั้นสามก็ยังมีพื้นที่ที่กว้างมาก อันนี้ลองวางเป็นเก้าอี้ตัวใหญ่ ก็ยังเป็นพื้นที่ที่สามารถจะ แต่งเป็นห้องทำงาน หรือจะทำเป็นโซนกิจกรรมทำไว้ แม้แต่จะเล่นโยคะตรงนี้ยังทำได้เลย นอกจากนั้นนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กที่มี walk-in closet ด้วยนะครับ อยู่ในตรงนี้นะฮะ นี่เป็น walk-in closet นะครับ ของห้องนอนเล็กชั้นสาม ก็สามารถจะจัดโซนแต่งตัวได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ มีตู้เสื้อผ้าเต็มรูปแบบ มีช่องแสงนะครับ จะทำเป็นโต๊ะทำงานตรงนี้เพิ่มเติมก็ทำได้ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นวิวจากชั้นสามนะครับ เราจะสามารถ มองไปได้ค่อนข้างไกลมาก ทางเดินหน้าห้องนอนตรงนี้นะครับ ก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้าง เป็นการให้พื้นที่กับส่วนของการใช้ชีวิตได้อย่างดีนะครับ ไม่แคบจนเกินไป ชานหน้าห้องก็เยอะ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กห้องนอนที่สองนะครับที่เขาไม่ได้แต่งเป็นห้องนอนนะครับสมมุติว่าครอบครัวนี้อาจจะมีสองห้องนอนเท่านั้นห้องนอนนี้ก็เลยถูกแต่งเป็นห้องนั่งเล่น อาจจะเป็นห้องอ่านหนังสือห้องทำงาน ก็มีช่องแสงที่แสงสว่างธรรมชาติเข้าถึงได้ แล้วก็อาจจะปิดกระจกไว้เปิดแอร์ จริงๆบานนี้นี่เขาเป็นตกแต่งสวยงามนะครับซึ่งบ้านจริงก็จะไม่มีบานที่เป็นวินเทจอย่างนี้นะครับแต่จะเป็นบานกระจกตรงนี้นะครับที่สามารถจะ เปิดรับลมเปิดรับแสงสว่างได้ข้างนอกเนี่ยสามารถจะมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามได้ก็จัดว่าเป็นทาวน์โฮมที่ออกแบบได้ดีมากเป็นรูปที่ใหญ่มากนะครับอันนี้เขาก็เอามาโชว์ให้เราเห็นว่าพื้นที่ผนังห้องพื้นที่ห้องใหญ่แค่ไหน อันนี้ผมกางแขนนะครับจนสุดนะครับยังเหลือพื้นที่อีกเยอะมาก ก็เป็นห้องนอนเล็กที่ไม่เล็กเลยสามารถจะทำเป็นทั้งห้องนอนเป็นทั้งห้องนั่งเล่นห้องดูหนังหรือแม้แต่จะเป็นห้องทำงานของครอบครัวเป็นพื้นที่ส่วนรวมอะไรก็ตามนะครับชั้นสามเนี่ยยังมีสเปซที่ให้คุณใช้ได้อีกเยอะมาก